อะไรเนี่ยมึงจะมาหลอกขายสเปรย์อะไรคนดูเขาอีก
อยู่ตรงนี้คิดว่าอาไทยสองคนเลยนะ
เอาอะไรกัน
แล้วก็ราคาขึ้นนะ
ก็อันนี้ใช่ราคาขึ้นไอ้ที่มันบิดกูวะเนี่ย
ไหลปื๊ดมาก มันดูแบบว่าไหลปื๊ดจริงๆของพี่ยัดก็คือขำหนูจะตายตอนนั้นแหละ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตัวแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เม็ดแจ๊บค่ะ
เราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ
ครับ
วันนี้เรามาดูภาพยนตร์เรื่อง
ใช่
แสนสนั่นพันสั่นสู้นะครับ
เข้าวันที่
9 มกราคม พ.ศ. 2568 นี่
ครับผมได้มีโอกาสมาดูรอบสื่อนะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆงานกันดีกว่าค่ะว่าเป็นไงบ้างไป
จ้ะ ตอนนี้ผมแบบพี่ดูเนี่ยแล้วบึดอย่างเงี้ย
อันไหนวะ
บึดแล้วผมก็ลื่นเหมือนพี่อ่ะ
อ๋อที่บอกพี่ดูตรงโครเมียมนั่นสิ
ใช่แม่ผมชอบมาก
คือนึกในใจเบสมันจับจังหวะดีเว้ยจังหวะตัดมันแล้วพี่รู้สึกว่าพี่แบบพี่ไม่ค่อยเล่นไงแต่แบบพอตัดมาแล้วมันตลกดีเว้ยตลก
ไม่ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่พิงลำพะเพิง
อะไรเนี่ยมึงจะมาหลอกขายสเปรย์อะไรคนดูเขาอีก
ไม่หลอกขายวันนี้มาร่วมยินดีกับแสนสนั่นพันสั่นสู้ฉลอง100 ล้าน
ยังใช้วัทยานสู่
ทะยานสู่นะวันนี้มีความมั่นใจมาก
มั่นใจมากว่าหนังเราตลกแน่ๆ
ครับ
เราเชื่อมั่นเพราะรู้สึกว่าเราฉายเทสมาหลายรอบแล้วเราให้โจดูแล้วโจบอกว่าชอบมากตลกมากพี่เราเลยมีความมั่นใจ
ครับ
ไหนสเปรย์มึงใช้ยังไงนะ
ไปดูในเทปเอานะ <laughs> วันนี้มีของเล็กๆน้อยๆมาเสริมกำลังใจ
อะ
เด็กๆเอามาจากกล่องเลยลูกผมเห็นพี่ชอบดราก้อนบอล
อ่ะโอ้โห
แล้วก็ผมเลยเอาคอนเซ็ปต์พ่อลูกมาให้
น่ารักมาก
มีโกคูโกฮังน่ารักน่ารักมีดราก้อนบอลขอพรได้นะพี่ขอพรเลย
อุ๊ยเพียงขอให้มีคนดูชอบหนังเยอะๆขอให้คนมาดูหนังเยอะๆนะครับอยากเป็นผู้กำกับ100 ล้านนะครับสักครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับหลายๆครั้งก็ได้
พี่ วันนี้มีโอกาสนะ
น่าใช่ไหม
โอกาสมาถึงแล้ว
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม นิดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะว่าเราเลื้อเวทีมานานเหมือนกันเนาะกับการเป็นผู้กำกับหนังอะเรารู้สึกว่าการที่หนังเราได้ฉายบนจอใหญ่อีกครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นดีมันตื่นเต้นดี
เพราะว่า ครับ ครับผมไปเห็นข้างล่างแล้วพี่ทำโปรโมทดีมากเลยนะมีเวทีมีมวยมี
โอ้ยคุณแนทจัดการหมดเลยไม่ได้ยุ่งส่วนนั้นเลย
หรอ งั้นผมขอถอนคำพูดก่อนนะที่ว่าพี่พิงทำไว้ดีมาก <laughs> หยอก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 
พี่แนทจัดการหมดเลย
ดี
ใช่ใช่
ดีมากอ่ะฝากโปรโมทหนังเลยพี่
คุณผู้ชมครับแสนสนั่นพันสั่นสู้วันนี้ในโรงภาพยนตร์สนุกแน่ๆตลกแน่ๆหัวเราะกันแล้วครับรับปีใหม่เลยเรื่องแรกของปีครับแสนสนั่นพันสั่นสู้ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับพี่โจ
บขอบคุณครับ
เราต้องหันหน้าสู้แสงเข้าไว้
หันหน้าสู้ สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ต้าพี่ยัดนะครับ
ครับ
ฝากหนังเรื่องนี้หน่อยครับ
ผมก็รบกวนนะครับฝากหนังเรื่องแสนสนั่นพันสั่นสู้ด้วยนะครับอยากให้เข้าไปชมกันเยอะๆครับเป็นหนังที่แบบดูแล้วคลายเครียดนะครับสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
มันพูดไปหมดเลยครับ
พี่พูดเหมือนเดิมทุกรายการเลย
ก็จริงอ่ะ
ก็เป็นเรื่องจริงอ่ะผมพูดไปหมดทุกล็อก
มัน
ทุกซอกทุกมุมผมพูดหมดแล้ว
ครับฝากหนังเรื่องอื่นด้วยนะครับเอาเรื่องเราดิก็มันจะได้ต่างอ่ะ
เดี๋ยว พี่เก็บของเล่นกันไหม
เคยเห็นแต่ต้าเก็บสบู่ตอนนั้นหนังสือว่าสะสมไหมเก็บสบู่
เดี๋ยว
เรื่องมันผ่านมานานแล้วไม่ต้องไปพูดถึงมัน
ช่องผมเน้นของเล่น
ของเล่นเด็กหรือผู้ใหญ่
ของเล่นผู้ใหญ่
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ช่องผมจะเน้นแบบสอนทำสีทำโมเดล
อ๋อ
แนะนำการสะสมตั้งแต่ของเล่นถูกๆจนถึงแพงๆเลย
มีงานมาสัมภาษณ์ดีๆแบบนี้มันก็ดีนะอันนี้จริงๆใช่ไหมครับ
จริงๆครับจริงๆจริง
อ๋อไม่ได้ไปเปิดในอ่างอบนวดใช่ไหมพี่
no
อ๋อโอเคโอเคส่งบ้าง
พี่เก็บอะไรพี่เก็บอะไรอยากรู้
มีจักรยาน BMX มีช่วงหนึ่งบ้าเลโก้ก็
พี่เก็บเลโก้ซีรีส์ไหน
ซีรีส์7ครับมี4ประตูแล้วก็เบาะหลังนั่งสบายส่วนมากเป็น
ไม่ใช่นั่น BM
Star Wars เพราะว่าลูกชอบ
แพงมากนะ
ใช่ใช่แพงมากครับก็อันนี้ใช่ราคาขึ้น
แล้วก็ราคาขึ้นนะ ขึ้น
จริงปะเนี่ย
จริงแต่พี่ต้องไม่แกะ
แล้วทำไมลูกกูไปขายไม่ได้ราคาลงวะ ไอ้ที่มันบิดกูวะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมต้องไปติดตามแล้วว่าพี่เก็บซีรีส์ไหนบ้างต้องไปส่องซะหน่อยแล้ว
ไม่ครับมันเป็นชิ้นแล้วแต่ลูกชอบใช่แต่ว่าที่ใช้คำว่าเก็บอะเพราะว่าปกติคนอื่นอะผมทิ้งหรือไม่ก็ขายไปแล้วหรือให้คนอื่นแต่เนี่ยลูกยังเอาไว้ก็เลยใช้คำว่าเก็บ
กล่องเป็นแสนนะครับถ้าเก็บไว้ถึงแบบ5
ถ้าเก็บจริงๆ
ปี 10 ปีเพราะว่าเขาไม่ผลิต reproduct นะ
โอ้ลูกแกะฉีกตั้งแต่ไอ้นี่เลยฮะ
ถือว่าเป็นความสุขไป
ครับ
ผม
แต่ถ้าเก็บเยอะนี่ก็เป็น BMX จักรยาน BMX
พี่เล่นท่าเล่นอะไรไหม
โอ้แต่นี้พูดได้เหรอเผื่อเมียดูอยู่
เล่นท่าหมุนล้อหมุนอะไรอย่างนี้
เล่นท่าจักรยานอ๋อเราเล่นไม่ได้ครับเก็บสะสมมาไว้อะไร
เล่นไม่ได้ เก็บเพื่อความสวยงาม
สวยงามมาไอ้นี่ทุกอันเลย
โอเค
ก็ ใช่ใต้คนอื่น
พี่ต้าเก็บอะไรไหมสะสมอะไรไหม
เขา
ผมไม่ค่อยได้เก็บครับเพราะว่าเหมือนเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความตั้งใจมากพอ
ถุงยางใช้แล้วใช่ไหมที่มึงเคยบอกว่าชอบ
วาย
เก็บไปทิ้งอันนั้นเก็บไปทิ้ง
เก็บไปทิ้งเพราะว่าแฟนใช้ด้วยใช่ปะล่ะเก็บไปทิ้งด้วย
โอเค
ไม่ได้ใช้
ผมแอบไปดูมาแล้วนะหนังอ่ะไปดูกับพี่พิงที่รอบ test ที่กันตนามาสนุกสนุกสนุกยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วย
เห็นไหมเนี่ย ขอบคุณมากครับไอ้เหี้ยเขาได้ดูก่อนเราอีกเนี่ย
ขอบคุณครับ เอาพี่ยังไม่ได้ดูเหรอเอา screen test ไม่ได้ไปเหรอ
ยังไม่ได้ดูครับเคยดูเลย เพราะเขาบอก screen test ผมไม่อยากตัดผม
แล้ว screen test
อ๋อ
ขอบคุณครับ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 ฝากช่องไว้ด้วย JAB Studio
ได้ครับน้องแจ๊บ สตูดิโอ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ สวยงาม
ภาพเคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งเนี่ยมึงทำอะไร
นั่นน่ะสิผมเผื่อไว้ก่อน ไปเลยมีกระโปรงครับไปเลยไปเลยมึงไปเลยต้องเข็นไป ไปพี่อ้างเต้นเลย เอ๊ะ
ส่วนอาไทยตอบขึ้นมาอย่างรวดเร็วถ้าสู้จะต้องสู้กับใครในภาพยนตร์
เมื่อกี้หลงนิดนึงเสียงตกใจผมตกใจเสียงหลง
ร้องไม่ได้ค่ะ เอาตี สนั่นพันสันสู้เข้าเมื่อไหร่คะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อ้างคุณต้องเข้าแล้วแหละมาเข้ารายการ
ยืนตรงนี้คิดว่าอาไทยสองคนเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้พบกับพี่อาไทยนะคะ
โอ้สวัสดีครับน้องครับน้องครับ
น้องอาไทยโอเค
ขอดูนิ้วหน่อยสิ
อันนี้ไปผ่าตัดมาแล้ว ครับผมแต่ตอนถ่ายผมใช้ชีวิตยากมากจริงๆเพราะเขาต้องพันนิ้วเก็บไว้แล้วข้างนี้ก็ต้องมีเพิ่มมาอะไรเงี้ยครับใช้ชีวิตยากมากในกองเล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้
ๆทำไมอ่ะ ผมยินดีกับคุณด้วยนะคุณคืออนาคตของวงการหนังไทยแล้วนะ
จริง
จริงจริงจริงผมดูผลงานคุณทุกเรื่องนะ
ดูกดดันยังไงก็ไม่รู้
จริง
จริงแสดงดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูตั้งแต่ตัวน้อยๆอยู่นะ
ใช่
อยากให้ฝากฝังเรื่องผลงานนี้ด้วยนะคะ
ก็ฝากแสนสนั่นพันสันสู้ด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านจะมารับความสุขจากผมไปแล้วกันจริงๆทุกคนเต็มที่มากๆเราตั้งใจแค่ว่าเราอยากมอบความสุขให้ทุกคนจริงๆก็มารับความสุขไปครับ
ครับ ขอบคุณ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ จบกันไปแล้ว
เฮ้ยสนุก
สนุกนะสนุก
ไปดูกันนะไปดูกันนะ
เดินลงมานี่หอบเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่ามันบันไดสูงหรืออะไร
ครับ
หัวเราะเหนื่อย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปถามน้องๆในสตูเราไหม ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะมาทีละคนเลยเมย์มาก่อนเมย์เป็นไงบ้างไปดูหนังมาแล้ว
ผู้กำกับเล่นใหญ่มากพี่ทุกซีนเพราะว่าในหนังอยู่ที่ผู้กำกับหมดแล้ว
ต้องไปดูพี่ต้องไปดูทุกคนต้องไปดูว่าเล่นใหญ่ยังไง
ไอ้เนยมาเนี่ยเนยคือตอนนี้ทุกคนกำลังเดินกลับกันหมดแล้วเราก็เกรงใจไม่กล้า
เดี๋ยวมายืนตรงนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากดูภาพยนตร์แสนสนั่นพันสั่นสู้ไป
เดี๋ยวมึงตื่นยัง
ตื่นแล้วหนูไม่ได้หลับไม่หนังสนุกจะตาย ทุกฉากคือต้องติดตามแบบทั้งเรื่องคือไม่หลับเลยเพราะว่าฉากที่พิงออกมาคือหนูขนลุกอ่ะจริงปะเนี่ยเอาอย่างเงี้ยขนลุกไหม
วันนี้ใครมาส่ง
เกี่ยวอะไรกันคะ สนุกค่ะติดตาม
โอเคขอบคุณครับ
น้องมิกมาน้องมิกเป็นไงบ้าง
ก็สนุกมากเนื้อเรื่องมันดำเนินได้ไหลปื๊ดมากมันดูแบบว่าไหลปื๊ดจริงๆแบบว่ามันดูเพลินแล้วเข้าใจได้ง่ายมากแล้วก็ฉากที่ชอบที่สุดคือฉากของพี่ยัดก็คือขำหนูจะตายตอนนั้น ต้องไปดูจริงๆ9 มกราค่ะ
โอเคมาน้องอีฟมาน้องอีฟมา
ปกตินะคะหนูดูหนังหนูจะหลับแต่ว่านี้คือแบบสนุกแล้วก็ขำมากจังหวะคือแบบโบ๊ะบะ สุดยอด
โอเคมาน้องแตมมา
สนุกสนานครับผมนี่ขำไม่หยุดเลยสนุกแหละคึกคักอยู่คนเดียวกูหัวเราะทั้งน้ำตา
ไอตัวเนี้ยมันรู้จัก Easter egg ทุกอันของหนัง
ไม่แล้วมันอะพูดตะโกนข้างอ้างกูได้ยินด้วย
โอ้ยตั้งเก็บทุกเม็ดผมนี่ขนลุกไม่หายเลยไม่ใช่ปวดขี้อะไรนะ ตื่นเต้นผมนี่ชอบมากไปดูกันนะครับแต่สนั่นพันสันสู้9 มกรานี้
เป็นอย่างที่พี่พิงบอกจริงๆนะมุกแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแล้วคุณจะไม่ให้ขำแบบฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยแต่คุณขำจะแบบจะตายอ่ะอันนี้เรื่องจริง
มันเป็น Easter egg เยอะด้วย
ขำจนไออ่ะ
ถ้าใครเครียดหรือใครแบบสอบตกแม่ว่าหรืออกหักเลยมาดูหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าใครเครียดได้แน่นอน
ครับส่วนคนที่มีความสุขก็มาดูได้นะมันช่วย buff ความสุขเพิ่มขึ้น
หนังไทยเรื่องแรกเปิดปี 2025 ไปดู
ต้อนรับปีใหม่เลยสนุกสนานแน่นอนค่ะ9 มกราคมอย่าลืมนะ
ได้เลยสวัสดีครับ
ค่ะไปแล้ว
อ๋ออย่าลืม มันวาวมันแป๊บ JAB สเปรย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยพี่ยังขายให้พวกหนูอีก
เฮ้ยมึงต้องขึ้นนี่เลยนะต้องแบบขึ้นนี่อะไรนะกล่องอะไอ้แว็บแว็บสไตล์เองอะมีแบบมีสเปรย์ขึ้นมา